เนื่องจากตอนนี้นะครับสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนกำลังระบาดทั้งในเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศ และอีกไม่นานก็จะกลายเป็นสายพันธุ์หลักในเมืองไทยนะครับคาดการณ์แบบนั้น ดังนั้นเนี่ยหลาย ๆ คนที่ฉีดวัคซีนไปหรือบางคนอาจจะยังฉีดวัคซีนไม่ครบ หรือว่าฉีดวัคซีนไปหลายเข็ม แล้วก็หลากหลายวัคซีนกันเนี่ยไม่มั่นใจว่าที่ฉีดไปนั้นสามารถที่จะป้องกันสายพันธุ์โอไมครอนได้ดีมากน้อยเพียงใด วันนี้จะเอาข้อมูลการศึกษานะครับมาสรุปให้ฟังนะครับว่าวัคซีนที่เราฉีดไปกันนั้นนะสามารถจะป้องกันโอไมครอนได้ดีหรือไม่และควรจะทำอย่างไร หรือว่าควรจะทำการฉีดวัคซีน ลักษณะแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามดูในคลิปนี้นะครับ ฝากกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตาม Beauty Talk Channel โดยหมอรัศภูมิแพทย์เฉพาะทางผิวหนังและอาจารย์มหาวิทยาลัยด้วยครับ อย่างที่ทราบอยู่นะครับว่าตอนนี้สายพันธุ์โอไมครอนกำลังระบาด แล้วก็เห็นว่าจำนวนประชากรที่ติดเชื้อโอไมครอนเนี่ยนะครับก็เยอะมากขึ้นทั้งในต่างประเทศนะครับ จากเดิมที่ว่าดูแล้วท่าทางมันจะลดลงเรื่อยๆเนี่ยปรากฏว่าพอโอไมครอนมาเนี่ยคนติดเชื้อก็เพิ่มมากขึ้นอีก ในเมืองไทยเนี่ยก็เจอสถานการณ์แบบเดียวกันนะครับ จะเห็นว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยก็เพิ่มสูงกลับมาสูงมากยิ่งขึ้นนะครับ เชื่อว่าน่าจะเป็นอิทธิพลหนึ่งของสายพันธุ์โอไมครอนที่มันแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว และจากที่หมอเคยเล่าให้ฟังว่าสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเล็ดลอดจากวัคซีนนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจรายละเอียดเรื่องของโอไมครอนที่หมอเคยพูดไว้นะครับ ลองติดตามในลิงก์ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวจะลงเอาไว้นะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่าตัวโอไมครอนเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมีการกลายพันธุ์ตรงหนามแหลม ซึ่งเป็นจุดที่เราใช้วัคซีนในการป้องกันนะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็มีความเชื่อว่าโอไมครอนน่าจะหลบเลี่ยงวัคซีนต่างๆที่เราฉีดกันทำให้อาจจะประสิทธิภาพในการป้องกันเนี่ยก็จะลดลงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปให้ฟังนะครับว่ามีการทำการศึกษาในวัคซีนชนิดต่างๆนะครับ แล้วก็ผลออกมาเนี่ยว่าเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มต้นจากวัคซีนไฟเซอร์ก่อนเลยนะครับ วัคซีนไฟเซอร์เนี่ยเป็นวัคซีนที่เรียกว่ามีการศึกษาเยอะที่สุดเลยครับ ข้อมูลจะเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับตัวหลักที่เราจะนำข้อมูลมาพูดถึงนะครับคราวนี้วัคซีนไฟเซอร์เนี่ยที่หมอเคยลงไว้เหมือนกันนะครับ ลองดูในลิงก์ข้างล่างเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ 2 เข็มนะครับ แล้วก็จะป้องกันโอไมครอนได้ดีมากน้อยเพียงใด ภูมิคุ้มกันจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้มีการศึกษาในคนจริงๆเลยนะครับ พบว่าวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยถ้าเกิดฉีดไป 2 เข็ม ประสิทธิภาพในการป้องกันจากเดิมเนี่ยป้องกันสายพันธุ์เดลต้าได้ประมาณ 80% แต่ การป้องกันโอไมครอนจะเหลือประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการฉีด 2 เข็มแม้จะป้องกันการติดสายพันธุ์โอไมครอนได้ไม่ดีนัก แต่ยังช่วยป้องกันให้ไม่ป่วยรุนแรงถึงเข้าขั้น ต้องนอนในโรงพยาบาลได้ประมาณ 70% ครับ ดังนั้นเนี่ยก็มีการศึกษานะครับว่าถ้าเกิดฉีดวัคซีนไฟเซอร์แค่ 2 เข็ม ควรจะต้องรีบ boost เข็มที่ 3 โดยด่วนนะครับ แล้วก็มีการศึกษาเหมือนกันนะว่าถ้า boost เข็มที่ 3 แล้ว โดยไฟเซอร์ 1 2 และเข็มที่ 3 เป็นไฟเซอร์เนี่ยทำให้ประสิทธิภาพในการป้องกันสายพันธุ์โอไมครอนกลับมาสูงขึ้นนะครับ โดยป้องกันได้ประมาณ 70% ครับ ข้อมูลการศึกษาตรงนี้บอกอะไรเรานะครับ บอกว่าคนที่ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ไป 2 เข็ม แนะนำว่าควรจะรีบ boost เข็มที่ 3 นะครับ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้นะนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขไทยนะครับ แนะนำว่าหลังจากฉีดไฟเซอร์ไป 2 เข็ม ควรจะ boost เข็มที่ 3 ในระยะเวลาก็คือ 6 เดือนนะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้อาจจะทำตามนโยบายของกระทรวงก่อน แต่ว่า มีความเชื่อส่วนตัวนะครับว่าถ้าสายพันธุ์โอไมครอนยังคงระบาดสถานการณ์เลวร้ายมากยิ่งขึ้นเนี่ยทางกระทรวงอาจจะลดระยะเวลาตรงนี้ให้เหลือ 3 เดือนก็เป็นไปได้ครับ ต่อไปนะครับจะมาพูดถึงวัคซีนโมเดอร์นาโมเดอร์นาเนี่ยถ้าเกิดฉีดเข็มที่ 1 และเข็มที่2เนี่ยนะครับจริงๆแล้วยังไม่มีการศึกษาโดยตรงกับสายพันธุ์โอไมครอนนะครับว่ามันสามารถจะป้องกันการติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนได้มากน้อยเพียงใด แต่มีการศึกษาในหลอดทดลองพบว่าภูมิคุ้มกันที่ไปต่อต้านสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยจะน้อยลงกว่าโมเดอร์นาที่ป้องกันสายพันธุ์เดลต้าถึง 50 เท่าด้วยกัน คือภูมิลดลงไป 50 เท่าต่อสายพันธุ์โอไมครอน ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่าประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 จากการฉีดโมเดอร์นาแค่ 2 เข็มน่าจะไม่ค่อยดีนัก น่าจะคล้ายๆกับไฟเซอร์ อนุมานเอาว่าน่าจะประมาณคล้ายๆกับไฟเซอร์ ดังนั้น จึงมีความเชื่อว่าน่าจะต้องฉีดโมเดอร์นาเข็มที่ 3 โดยด่วนเหมือนกัน ด้วยเหตุผลเดียวกันนะครับ แต่ปัจจุบันอีกเช่นเดียวกันกระทรวงสาธารณสุขไทยเนี่ยนะครับมีนโยบายให้ฉีดโมเดอร์นาเข็มที่ 3 หลังจากการฉีด 2 เข็มเนี่ยที่ 6 เดือนนะครับ ณ ตอนนี้ก็คือทำตามนโยบายกระทรวง แต่อีกเช่นกันนะครับเป็นไปได้ถ้าสถานการณ์มันเลวร้ายมากยิ่งขึ้นระยะเวลานี้ทางกระทรวงอาจจะประกาศล่นให้ฉีดได้เร็วขึ้นครับ แล้วก็มีคำถามคำถามหนึ่งที่คนถามมาเยอะนะครับ เนื่องจากได้ยินข่าวเรื่องของการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาแบบครึ่งโดสเป็นเข็มที่ 3 คือการกระตุ้นเนี่ยนะครับ ครึ่งโดสแปลว่าอะไร คือถ้าเกิดเต็มโดสเนี่ยคือ 100 ไมโครกรัม ครึ่งโดสก็คือ 50 ไมโครกรัม คราวนี้เราก็มาดูนะครับว่าต่างกันอย่างไร นี่มีการศึกษาเหมือนกันนะครับว่าถ้าเรากระตุ้นวัคซีนโมเดอร์นาแบบเต็มโดสคือ 100 ไมโครกรัมเนี่ยปรากฏว่าภูมิคุ้มกันเพิ่มสูงขึ้นกว่าเข็มที่ 2 ถึง 80 เท่าครับ แต่ถ้าเกิดฉีดแบบครึ่งโดสก็คือ 50 ไมโครกรัม ภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้น 37 เท่าครับ จริงๆแล้วใช้ได้ทั้งคู่นะครับ ภูมิคุ้มกันขึ้นใช้ได้ เพียงแต่ว่าข้อมูลการศึกษาปัจจุบันเนี่ยเชื่อว่า ถ้าเกิดฉีดอะไรก็ตามทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยสูงมากไว้ก่อนเนี่ยจะป้องกันโอไมครอนได้ดีมากกว่า แต่แน่นอนเรื่องผลข้างเคียงเป็นสิ่งที่เราต้องระวัง ถ้าเกิดภูมิคุ้มกันสูงเกินไป ก็ระวังเรื่องของผลข้างเคียง แต่ณปัจจุบันข้อมูลที่มีอยู่ว่าการฉีดกระตุ้นแบบครึ่งโดสกับเต็มโดสเนี่ยผลข้างเคียงยังไม่มีความแตกต่างกันครับ ดังนั้นประเด็นนี้นะครับถ้าเอาตามมาตรฐานนะครับก็แนะนำว่าควรจะกระตุ้นด้วยโมเดอร์นาแบบเต็มโดสคือ 100 ไมโครกรัมครับ ต่อไปจะพูดถึงวัคซีนแอสตราเซเนกาแบบ 2 เข็ม ข้อมูลปัจจุบันสรุปมาแล้วนะฮะ มีการทำที่ออกฟอร์ดนะฮะพบว่าการฉีดแอสตราเซเนกา2 เข็มเนี่ยแทบจะป้องกันสายพันธุ์โอไมครอนไม่ได้เลย ดังนั้นเนี่ยใครที่ฉีดแอสตราเซเนกา2 เข็มเนี่ยอาจจะต้องเร่งรีบฉีดวัคซีน และถ้าดีที่สุดต้องเป็น mRNA นะครับ ก็คือจะเป็นไฟเซอร์ก็ได้ จะเป็นโมเดอร์นาก็ได้ แต่อย่างที่บอกคือการศึกษาปัจจุบัน เนื่องจากว่าวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยมีขนาดเท่ากับ 30 ไมโครกรัม และโมเดอร์นาเท่ากับ 100 ไมโครกรัม ดังนั้น วัคซีนโมเดอร์นาเนี่ยผลของมันเนี่ยทำให้กระตุ้นให้เกิดภูมิคุ้มกันขึ้นที่สูงกว่าไฟเซอร์ครับ แต่จริงแล้วใช้ได้ทั้งคู่ครับ และมีการศึกษานะครับว่าคนที่ฉีดแอสตราเซเนกาไป 2 เข็ม แล้วกระตุ้นด้วย mRNA ก็คือจะเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาก็แล้วแต่เนี่ยนะครับพบว่า สามารถจะป้องกันการติดเชื้อโอไมครอนได้ประมาณ 70% นะครับก็อาจจะ ประสิทธิภาพด้อยกว่าการฉีดไฟเซอร์แบบ 3 เข็มเลยเนี่ยนิดหน่อยครับต่อไปนะครับอันนี้จะพูดถึงเฉพาะวัคซีนที่มีในเมืองไทยที่ฉีดกันอยู่นะครับซิโนแวคหรือซิโนฟาร์มเป็นวัคซีนเชื้อตายนะครับเชื่อว่าภูมิคุ้มกันไม่สูงนะครับไม่มีการศึกษากับสายพันธุ์โอไมครอนแน่นอนแต่ว่าคาดว่าไม่สามารถจะป้องกันได้ครับส่วนที่เหลือก็เป็นวัคซีนสูตรไขว้นะครับไม่ว่าจะเป็นวัคซีนเชื้อตายและตามด้วยวัคซีนแอสตราเซเนกาหรือ mRNA นะครับหรือแอสตราเซเนกาแล้วก็ตามด้วย mRNA ก็แล้วแต่นะครับในกลุ่มพวกนี้ไม่มีการศึกษานะครับว่าจะสามารถจะป้องกันสายพันธุ์โอไมครอนได้ดีมากน้อยเพียงใดนะครับแต่เชื่อว่าจะป้องกันได้ไม่ดีแต่อย่างไรก็ตามการฉีดวัคซีนสูตรไขว้เนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าการฉีดวัคซีนสูตรไขว้เนี่ยจะเป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันในหลายๆด้านซึ่งเป็นไปได้ว่าจะทำให้เกิดการป้องกันสายพันธุ์แตกต่างหรือหลากหลายสายพันธุ์ได้มากกว่านะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยภูมิคุ้มกันคิดว่าน่าจะสูงไม่เท่ากับการฉีดกลุ่ม mRNA นะครับดังนั้นในคนกลุ่มนี้ในฉีดวัคซีนสูตรไขว้หรือคนที่ฉีดวัคซีนเชื้อตายมาเข็มที่ 3 แนะนำที่ดีสุดเลยนะครับณสถานการณ์ตอนนี้ก็ต้องฉีดเป็นกลุ่ม mRNA ครับไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาก็ตามครับโดยสรุปนะครับณตอนนี้นะครับใครที่ฉีดวัคซีน จะเข็ม 1 มาหรือฉีดไป 2 เข็มนะครับเข็มที่3เนี่ยถ้าดีสุดตอนนี้คงต้องเป็น mRNA อย่างเดียวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเนี่ยจะสามารถจะป้องกัน สายพันธุ์โอไมครอนได้ดีที่สุดนะครับและจากข้อมูลที่บอกมานะครับไม่ว่าใครจะฉีดวัคซีนเข็ม 1 และเข็ม 2 เป็นวัคซีนอะไรก็ตามเชื่อว่าเอาสายพันธุ์โอไมครอนไม่อยู่แน่นอนดังนั้นต้องเร่งรีบฉีดเข็ม 3 ซึ่งควรจะเป็น mRNA วัคซีนอย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะครับและเชื่อว่าถ้าสถานการณ์การติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยไม่ดีขึ้นรัฐบาลอาจจะทำการเร่งให้ฉีดเข็ม 3 ได้เร็วขึ้นนะครับและคนที่ฉีดเข็ม 3 มาแล้วนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์และคนที่มีปัจจัยเสี่ยงสูงนะครับแนะนำว่าต้องเร่งฉีดเข็ม 4 ต่อเลยครับและอย่างที่บอกนะครับสายพันธุ์โอไมครอนติดต่อกันง่ายอยากให้ยังคงระวังแล้วก็รักษาตัวเองให้ดีนะครับอย่าอยู่ในที่ชุมชนโดยที่ไม่จำเป็นแล้วก็ต้องปกป้องตัวเองเสมอครับใครฉีดวัคซีนอะไรมาแล้วนะครับลองคอมเมนต์ลงมานะครับและมีปัญหาอะไรสงสัยสามารถที่จะคอมเมนต์ถามหมอลงมาได้เลยนะครับยังไงฝากกดถูกใจกดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Beauty Talk Channel ด้วยครับ